หากระบะราคาดีๆ ไว้ขี่ใช่ไหมมาดูกับส้มได้เลย ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ ช่องนี้เป็นห่วงทุกคนค่ะ
กระบะ Toyota Sport Cruiser 4 ประตูนะครับ คันนี้รถปี 2002 เครื่องยนต์ดีเซล Common Rail 2,500 ซีซี เป็นเกียร์ธรรมดา รถใช้งานปกติ เครื่องดี เกียร์ดี คัสซีสวย แอร์มีแต่ไม่ค่อยเย็นไปเช็คเอาเอง คอมแอร์ดี เจ้าของว่างั้นก็ลองไปตรวจสอบกันดูนะครับ ภาษีขาด 2 ปีต่อได้ปกติ เอกสารพร้อมโอน ดูรถและทดลองขับได้ครับ ก็ไปทดลองขับเลยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่สมควรจะต้องทำครับ ผมก็ไม่ได้ค่อยได้พูดบ่อยนะครับ แต่ก็พูดไปหลายครั้งแล้วว่า การซื้อรถมือสองสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่เราได้ทดลองขับครับ เราจะได้รู้สภาพรถ จริงๆครับ แล้วก็รู้ว่าลักษณะของรถนี่เหมาะสมกับการขับขี่ของเราหรือไม่นะครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ 59,999 บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถอยู่อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลกครับ ดูรถตรวจสอบรถครบถ้วนเรียบร้อยแล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันที่หน้ารถเท่านั้นครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ Mitsubishi Starda GLX รถปี 2002 ครับ เป็น 4 ประตูนะครับ คันนี้เครื่องยนต์ดีเซล 2,800 ซีซี เกียร์ออโต้ครับ รถพร้อมใช้งานขับดี แอร์เย็นฉ่ำ ช่วงล่างดี เอกสารครบพร้อมโอน ภาษีปี 69 ครับ คันนี้ ขายเงินสดเท่านั้นนะครับ เจ้าของระบุไว้ ก็ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ 69,000 บาท ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ ดูรถว่ามีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงกันก่อนนะครับ แล้วก็ดูเล่มผ่านวิดีโอคอลตรวจสอบว่ามีรายละเอียดอะไรผิดปกติหรือไม่ก็สอบถามกันดูอีกทีหนึ่งครับ แล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันครับ คันนี้อยู่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ไปดูรถไปตรวจสอบรถครบถ้วนเรียบร้อยและละเอียดแล้วก็ต่อรองราคากันที่หน้ารถครับ แล้วก็ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ที่หน้ารถเช่นกันครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ก็สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้นเบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ Mitsubishi Starda L 200 ครับ คันนี้รถปี 2001 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 เกียร์ธรรมดา พวงมาลัย power รถเครื่องดีนิ่มๆ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล พร้อมใช้งาน ช่วงล่างดีแน่นๆ คัสซีสวย กระบะแม็กไลเนอร์ แอร์เย็นฉ่ำภายในสะอาด กระจกมือหมุนนะครับ เบาะสวยล้อแม็กสีสัน 50-60% ครับ ไอ้เปอร์เซ็นต์ของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะครับ ก็ไปดูรถตัวจริงครับ เราจะได้รู้ว่าสีสันประมาณนั้นเรารับได้หรือไม่นะครับ เพราะแต่ละคนก็รับได้ไม่เท่ากันอีกเหมือนกันครับ เอกสารครบพร้อมโอน ภาษีปี 66 ต่อได้ปกติ ก็เอาไว้ไปต่อรองกันนะครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ 53,500 บาทครับก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นจะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่กันก่อนนะครับ ตรวจสอบรายละเอียดของรถผ่านวิดีโอคอลตรวจสอบเล่มด้วยครับ เสร็จแล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งนะครับ รถอยู่จังหวัดยโสธรครับ ท่านไหนสนใจมองหาอยู่ก็แวะไปดูครับถ้าอยู่ใกล้ ดูรถตรวจสอบรถและเอกสารครบถ้วนแล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับกระบะ Toyota Mighty-X รถปี 1998 ครับ คันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเจ้าของเดียวกันกับคันเมื่อตะกี้นะครับ ที่เป็น Mitsubishi L 200 Starda นะครับ ก็จะมีข้อดีตรงที่เราสามารถไว้เปรียบเทียบเวลาเราไปดูรถได้ครับ ว่าน่าจะดูคันไหนเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ขอวิดีโอคอลทีเดียวก็อาจจะได้ดูทั้งสองคันครับ คันนี้เป็นเครื่อง 3S นะครับ เปลี่ยนมาครับ เครื่องลงเล่มเรียบร้อยแล้ว เครื่องดีน้ำไม่ดัน เป็นเกียร์ออโต้ครับ แล้วก็ติดแก๊สหัวฉีด ใช้เบนซินและแก๊ส ประหยัดกิโลละบาทกว่าครับ เหมือนอย่างที่ผมได้พูดไว้ในคลิปเมื่อวานเป็นคลิปท้ายคลิปชักคลิปหนึ่งนะครับ ไปดูได้ คือการใช้เครื่องยนต์เบนซินแล้วก็ติดแก๊สมันจะมีข้อดีตรงที่มันจะประหยัดกว่าการใช้รถดีเซลนะครับ โดยภาพรวมเลยครับ ทั้งเรื่องของการซ่อมบำรุงเรื่องของค่าใช้จ่ายเชื้อเพลิง เพียงแต่ว่าการที่ใช้รถเบนซินนี้มันก็จะเหมาะสมกับการที่ใช้ในงานที่ไม่หนักนะครับ ไม่ต้องการแรงบิดพละกำลังมากมายนัก อันนั้นก็จะตอบโจทย์ได้ครับ ใช้ในเมืองก็เรื่องควันก็จะไม่มี ก็ออกแนวรักโลกไปด้วยส่วนหนึ่งครับ เครื่องดีคัสซีดีแอร์เย็นฉ่ำ เครื่องไม่ไอวิ่งทางไกลสบายไม่มีควันดำ เอาไปใช้ในเมืองได้สบาย รถพร้อมใช้งานอะไรหาง่าย เอกสารครบพร้อมโอนภาษีปี 69 ครับ ก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันเป็นเบื้องต้นครับ รูปภาพเจ้าของลงไว้ไม่เยอะครับ ก็ตรวจสอบรายละเอียดผ่านวิดีโอคอลแล้วก็ขอดูเล่มครับ แก๊สลงเล่มหรือยังติดมานานแค่ไหนถังเหลืออยู่เท่าไหร่ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆต่างๆ ที่อยู่ในเล่มดูให้ครบถ้วนครับ เจ้าของก็เปิดราคาไว้ 49,900 บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถอยู่ยโสธรครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆ ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปนะครับ อย่าลืมครับ โอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ คันสุดท้ายครับ Toyota Sport Cruiser 2.5 รถปี 2003 ครับ เป็น 4 ประตูตัวสูงโรงงาน เครื่องดีเซล Common Rail 2.5 เทอร์โบโรงงานครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ก็จะสะดวกสำหรับผู้ที่ต้องการความสบายในการขับขี่ครับ หรือไม่ชอบหรือใช้เกียร์ธรรมดาไม่ถนัดนะครับ สีสันตามสภาพหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม เครื่องดีเกียร์เปลี่ยนนิ่มทุกเกียร์ช่วงล่างดีคัสซีสวยเดิมไม่ผุไม่ดาม เบรก ABS 4 ล้อ แอร์แบ็กกุญแจรีโมทเซ็นทรัลล็อก กระบะสวยมีแม็กไลเนอร์มี roll bar สแตนเลสพร้อมใช้งานครับล้อแม็กเดิมยางดี 4 เส้นยางอะไหล่อุปกรณ์อยู่ครบ แอร์เย็นเครื่องเสียงมีฟังภายในสะอาดกระจกไฟฟ้า ปรับพับข้างไฟฟ้าระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ ภาษีปี 68 ครับ รถพร้อมใช้เล่มเอกสารพร้อมโอน ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ 618,000 บาท ขายเงินสดอย่างเดียวนะครับ ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถกันดูครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถกันเป็นเบื้องต้นครับ แล้วก็ดูเล่มผ่านวิดีโอคอลด้วยครับ เสร็จแล้วค่อยแวะไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่งครับ ตรวจสอบรถและเอกสารครบถ้วนเรียบร้อยแล้วค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ คันนี้อยู่บางใหญ่นนทบุรีครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติม สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยครับ มาดูอัตราสิ้นเปลืองของ Sport Cruiser 2.5 ที่เป็นดีเซลและก็เป็นเกียร์ออโต้กันดูนะครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมืองเขาจะอยู่ที่ 8.5 ถึง 9.5 กิโลลิตรครับ ส่วนนอกเมืองจะ 11.5 ถึง 12.5 กิโลลิตรครับ โดยเฉลี่ยแล้วก็จะประมาณ 10 ถึง 11 กิโลลิตรครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพของรถและก็วิธีการขับขี่ของผู้ขับขี่นะครับ ยังไงก็ลองเก็บเอาข้อมูลนี้ไปเปรียบเทียบกับรถรุ่นอื่นๆ แล้วก็ประกอบในการตัดสินใจเลือกซื้อรถกันดูครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอชมกันทุกวัน รวมถึงทริคและเทคนิคดีๆ ที่จะนำมาเสนอทุกวันเช่นกันครับ